อยากมีผู้ติดตามมากขึ้นและอยากขายของบนโลกออนไลน์ให้ดีเนี่ยคุณต้องทำแบบนี้นะคือการที่คุณต้องออกมาไลฟ์ให้เยอะนะสมัยนี้เนี่ยคนเขาไม่ชอบการที่คุณมาทำคลิปวิดีโอหรือมาทำรูปภาพธรรมดาเรียบๆอีกแล้วมันจืดมันชืดนะครับแล้วก็สิ่งที่คนไทยโดยเฉพาะคนไทยนะเวลาคนที่เขาขายของได้เยอะขายของได้ดีเนี่ยออกมาจากการที่เขาทำการไลฟ์เขาได้มีการพูดคุยพูดจากันนะครับผมมีการอ่านคอมเมนต์การตอบการตอบโต้อะไรอย่างเงี้ยคนไทยเขาชอบกันวันนี้ถ้าเกิดคุณยังไม่ออกมาไลฟ์ยังไม่ออกมาใช้ทักษะนี้ระหว่างใช้ให้ขายของดีในการยิง ad คำพูดยิงอะไรต่างๆไปอย่างเดียวเนี่ยรับรองนะครับว่านอกจากว่าคุณจะขายของไม่ได้ละคุณก็ยังไม่ได้ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นอีกดังนั้นนะคิดให้ดีนะครับว่าทำวิธีไหนและมันคือสิ่งที่คุณควรทำและวิธีไหนที่คุณไม่ควรทำเพราะว่ามันจะทำให้คุณเสียเวลาฟรีถ้าเกิดคุณไม่รู้นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันไปให้คนที่คุณรักนะและถ้าเกิดคุณชอบความรู้ดีๆในการพัฒนาตัวเองการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ด้วยธุรกิจความรู้หรือแม้กระทั่งการออกหน้ากล้องนะคุณก็ติดตาม krusamtv ไว้ได้เลยและ krusamtv จะนำความรู้เจ๋งๆมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนอย่างแน่นอนวันนี้ krusamtv ไปก่อนนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนของ krusamtv บ๊ายบายนะครับรักทุกคนครับ